อะไรดีคะ
นี่นะคะมันอะไรอะฮะมีแต่ไข่กับเต้าหู้
ขอโทษนะคะเดี๋ยวหนูเอาไปเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
ถ้าแบบนี้เอาไปให้หมามันกินเถอะ
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
โอ๊ยไม่ต้องไม่กินมันแล้ว
ขอโทษนะคะคุณพี่
เธอ ข้าวแกงจานละ20เนี่ยได้ทั้งหมูทั้งไข่ฉันว่านะถ้าร้านนี้เป็นแบบที่เธอพูดจริงๆอ่ะ เขาคงไม่ต่อแถวกินกันเยอะขนาดนี้หรอก
แต่ว่าผมว่าคุณเนี่ยหน้าคุ้นๆนะ เหมือน ที่ไปโกงร้านอื่นมาใช่ปะ
โกงเกิงอะไรพูดไปเรื่อย นี่20จ่ายแล้วแล้วฉันจะไม่มาร้านนี้อีก
ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะมาสั่งข้าวใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เชิญนั่งก่อนนะคะเชิญนั่งก่อนค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะรอสักครู่นะคะสั่งอะไรเดี๋ยวบอกได้เลยนะคะรอสักครู่นะคะ ดูเมนูก่อนได้เลยนะคะ
อะไร ครับ
รอสักครู่นะคะ
อะไรของเขา
จริงควรอะไรกัน
รอแป๊บนึงนะคะ กับข้าวได้แล้วค่ะ
น่าทานมากเลยครับ
ขอบคุณคุณลูกค้าทั้งสองคนมากนะคะที่มาช่วยฉันอะเจอแบบนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันค่ะ
อืม
ว่าแต่
ฉันไอเดียค่ะ
อืมต้นครับ
ส่วนชั้นน้ำนะคะว่าแต่ คุณทั้งสองคนหน้าตาไม่คุ้นเลยนะคะ
อ๋อผมขับรถผ่านมาแถวแถวนี้พอดีอะครับแล้วเห็นว่าน่าทานดีก็เลยเข้ามาดู
ว่าแต่บรรยากาศแถวนี้ดีมากเลยนะคะถ้าสมมติว่า มีรีสอร์ทมาปลูกเนี่ยสักหลังสองหลังนะโอ้โหลูกค้าเขาติดร้านแม่ค้าตึมเลยนะคะ
ถ้าคุณขายอะคุณไม่ต้องมาขายอาหาร20 บาทแบบนี้เลยนะ โอ้น่าทานมากเลยเนาะ
กินกันดีกว่าเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยเด็ดจริงๆเลยนะ
วันนี้อากาศมันร้อนน่ากิน อืม
หืมอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
พะโล้อร่อยไหม
อร่อย
อ้าวต้นไอเดียมาดูกับข้าวก่อน
เจน้ำแกงเขียวหวานน่ากินนะเนี่ย
ยังไง สักหนึ่งไหม
ได้เอาหนึ่งแต่ว่ามะเขือไม่เอา
ได้อยู่แล
ขอแต่ห้มูนะคะ
ว ได้สิจ๊ะมาต้นว่าไงเอาอะไรลูก
เอาเหมือนเดิมเลยครับผม จำได้ใช่ปะ
พะโล้ พะโล้หมู
แหมถูกใจ
ได้เลยค่ะอ่ะนั่งโต๊ะก่อนเดี๋ยวตามไปนะ
ไป
อย่าให้รอนานนะเจ๊
ได้ ได้เดี๋ยวตามไปเลย เป็นไงบ้างกับข้าวอิ่มไหมเติมข้าวไหม
โอ้ยแค่นี้ก็อิ่มจะแย่แล้วน้ำ ดูสิน่ากินเลยดูต้นกินไม่หยุดเลยนะ
ถ้าไม่อิ่มก็บอกนะดิฉันเติมให้
เนี่ย ขายแค่20 บาทกำไรก็ไม่กี่ร้อยต่อวัน แล้วเมื่อไหร่จะรวยน้ำ
มันก็พอได้เลยต้น
ฉันว่านะที่ดินแกก็มีเงินฉันก็มีถ้าเรามาหุ้นส่วนกันนะน้ำโอ้โหมีแต่รวยรวยรวย ปลูกรีสอร์ทสักหลังหนึ่งนะแล้วดึงลูกค้าเข้ามาให้กินร้านแกเนี่ยทำไมเราจะไม่ได้เงิน
แกเลิกพูดเรื่องนี้เถอะ แกจะพูดอีกกี่สิบรอบฉันก็ไม่ขายไง คืนแกยังพูดอีกนะแกเลิกเป็นเพื่อนฉันไปเลยไป ที่ดินเนี่ยมันที่ดินพ่อแม่ฉันจะให้ฉันมาขายได้ไง
น้ำ แกมันโง่
จริง มัวแต่นั่งขายอยู่แบบเนี้ยขายไปอีก10 ปีก็ไม่รวยหรอก
พี่น้ำ พี่น้ำมานี่หน่อย
จ้า
เร็ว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 
ว่าไงมาแล้ว
สองคนเมื่อกี้พี่รู้จักไหมอะ
รู้จักสิต้นกับไอเดียเขานะลูกค้าประจำพี่
ฮะ
ใช่ทำไมหรอ
ก็สองคนนั้นมันเป็นมิจฉาชีพ
ฮะ
ก็มันน่ะซื้อที่ดินของแม่ไอ้แล้วก็จ่ายเงินยังไม่ครบเลยตอนนี้ยังเป็นคดีความกันอยู่เลย
ว่าไปเรื่อยเข้าใจผิดแล้วแหละ
จริงๆตอนนี้เขากว้านซื้อที่กันหมดแล้วเหลือแต่ที่พี่น้ำเนี่ย
โอ้ยว่าไปเรื่อยมิจฉาชีพอะไรเขานะคนต่างถิ่นจะมาลงมาหลอกอะไรล่ะ มามามาวันนี้กินอะไร
เอาพะโล้แต่ไม่เอาไข่กับน้ำนะเอาแต่เนื้อหมู
แต่เนื้อหมู แหมแล้วเนื้อหมูมันก็แพงด้วยนะ
แต่พี่น้ำต้องระวังตัวไว้นะเข้าใจไหม
ได้ ไม่ต้องห่วงนะ อ่ะป้าไปนั่งปะเดี๋ยวพี่เอาไปเสิร์ฟนะ มา ไหนสัญญาเช่าที่ขายลูกชิ้น
นี่นะ3,200 บาท ต้นเขียนให้หมดละเดี๋ยวแค่เซ็น
โอเค
พี่น้ำ พี่น้ำ ขอพะโล้หน่อยค่ะ
จ้า แป๊บหนึ่งนะ เอาอะไรดีจ้าวันนี้
วันนี้เอาเป็นพะโล้ละกัน
พะโล้กี่ฟอง
เอาไข่สองฟองนะ เอาข้าวน้อยๆ
พะโล้ไข่สองฟองข้าวน้อยๆได
ใช่จ้า
้ อ่ะไปนั่งรอได้เลยจ้ะเดี๋ยวตามไปนะ
โอเคค่ะ
มาแล้วจ้ะ
อืม
พอดีลูกค้ามา
โอ้ยไม่เป็นไร
เซ็นเลยเซ็นเลย
เรียบร้อย
อืม
เดี๋ยวก็จะได้ขายลูกชิ้นติดกันเลยใช่ไหม
พี่น้ำ
ใช่
อ้าวน้องไอซ์
นี่ทำอะไรกันน่ะ
นี่เอาของฉันคืนมานะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่น้ำนี่มันสัญญาขายที่ดินนะ ฉันบอกแล้วสองคนเนี้ยเป็นพวกไว้ใจไม่ได้ ทำไมไม่เช็คดีๆอะพี่น้ำ
แล้วแกมายุ่งอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก เพราะถึงยังไงนะแกก็เซ็นไปแล้วยังไงที่ดินผืนนี้ก็ต้องเป็นที่ดินของฉัน
เซ็นไปแล้วงั้นเหรอ เซ็นไปแล้วงั้นเหรอ
นี่แกทำอะไรของแกอะ
นี่ เป็นไงสำเร็จแล้วใช่ไหม
สำเร็จก็บ้าละพวกเนี้ยมันหัวหมอรู้หมดแล้ว
นี่พวกแกเป็นพวกเดียวกันเหรอ
คอยดูนะฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแกให้หมดเลย
ไหนๆก็ไหนๆละฉันเฉลยเลยแล้วกัน
พวกฉันน่ะนะจ้างนายหน้ามากว้านซื้อที่ดินแถวเนี้ย จนเหลือแต่ที่ดินที่เนี้ยยังไม่ขายสักทีเลยดูสิข้างๆบ้านเขาขายกันไปหมดละเขาจะพัฒนาที่ดินนี้ให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นเหลือแต่ที่ของแกเนี่ยมันมีปัญหาอะไรนักหนา
ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากจริงเลย
พวกแกนะมันโง่เองที่ยอมให้พวกฉันหลอก
โง่อย่างนั้นเหรอ ใครกันแน่ที่โง่ เอกสารพวกเนี้ย เอาไปทำอะไรดีนะ
เฮ้ย
ถ้าอย่างเงี้ยพวกเราก็ซวยแน่ๆเลยอะ
แล้วเงินที่ฉันลงทุนไปล่ะจะทำยังไง
พวกแกทั้ง3คนต้องคืนเงินคนในหมู่บ้านให้หมด และอย่ามาเหยียบที่นี่อีก
เวรกรรมอะมันมีจริงตอนนี้พวกชาวบ้านอะมารอจับแกอยู่หน้าหมู่บ้านแล้ว
เฮ้ย
เราจะทำไงอะเอาไงดีนี่มาแล้วอะ
พี่คะพี่คะมาจับโจรหน่อยค่ะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ทำอะไรผิด เฮ้ย
ไปสักที หมู่บ้านเราจะได้สงบลง
ขอบคุณมากนะน้องไอซ์ไม่งั้นอะพี่คงถูกหลอกไปแล้วแน่ๆเลย พวกมิจฉาชีพในคราบนายทุนเนี่ยมันเยอะจริงๆ เป็นไงหิวไหม กินอะไรหน่อยไหมป่ะเดี๋ยวพี่ตักข้าวให้กินเนาะ
หิว ไข่พะโล้
ได้
นี่ของใครฉันถามว่าของใคร สารภาพมา
ถ้าคุณอิมรู้ว่าเป็นของใคร คุณอิมจะทำอะไรเหรอคะ
ไอ้คุณเพิ่งน้ำหนักขึ้นไม่ใช่เหรอ มีอะไรจะสารภาพกับฉันไหม ฉันขอเตือนเลยนะภายในเย็นนี้ ถ้ายังไม่มีใครมาสารภาพกับฉันแล้วก็ฉันจะไล่ออกให้หมดทุกคนเลย
น้ำ
มีอะไรหรือเปล่าไอ้
โอ้ยตามหาตั้งนาน เจอิมให้ไปพบ
เรียกไปทำไมเธอรู้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่ดูสีหน้าดูตึงๆอารมณ์แบบไม่จอยแหละไม่รู้ประจำเดือนมาหรือเปล่ารีบๆไปเถอะอะไรก็ไม่รู้
ดื่มสิ
วายเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ
แต่นี่มันเวลางานนะคะ
แต่ฉันอนุญาต สวัสดีค่ะ อ๋อ เรื่องที่คุยไว้ใช่ไหมคะ เรียบร้อยดีค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ไว้คุยกันนะคะ โอเคค่ะ ฉันคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าไม่ใช่เธอที่ท้อง
ไม่ใช่ฉันอยู่แล้วค่ะคุณอิม
ก็คนท้องที่ไหนเขาดื่มไวน์ได้ล่ะ แต่เธอดื่มซะหมดเกลี้ยงเลย
ค่ะ
ดีแล้วล่ะ เพราะคนอย่างเธอก็คงไม่มีเวลาเนี่ยจะไปพบรักกับใครที่ไหนหรอก วันๆก็อยู่แต่บนเวทีแคสวอล์ก แต่ฉันมีเรื่องให้เธอทำ
เรื่องอะไรเหรอคะ
เธอต้องไปเป็น spy ให้ฉัน ว่าใครอ่ะที่ท้องในออฟฟิศนี้
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะคะ
ก็เธอมีแต่คนรักมีแต่คนชอบนี่ เธอ ง่ายที่สุดแล้วกับการเข้าหาคนอื่น ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครล่ะ
แล้วถ้าคุณอิมรู้แล้วคุณอิมจะทำยังไงเหรอคะจะไล่ออกเหรอคะ
ฉันไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก ฉันไม่ไล่ออก แต่ว่าฉันจะบีบให้เธอออก
แต่ ฉันว่ามันไม่ยุติธรรมนะคะ
ไม่ยุติธรรมอย่างนั้นหรอ ฉันรู้แล้วล่ะว่าเธอ ต้องการจะสื่ออะไร ไม่ยุติธรรมอย่างนั้นเหรอ แล้วถ้าฉันดันให้เธอขึ้นเป็นซูเปอร์โมเดลล่ะ จะว่ายังไง
ว่าไงนะคะคุณอิม
หน้าที่ของเธอก็คือหาคนท้องที่อยู่ในออฟฟิศนี้ แต่หน้าที่ของฉันเนี่ยก็คือดันให้เธอเป็นซูเปอร์โมเดลไงล่ะ แต่ได้ข่าวว่าแม่ของคุณป่วยไม่ใช่เหรอ
ถูกอย่างที่คุณอิมพูดเลยค่ะ
ดี แล้วภายในเย็นเนี่ย ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าใครอะท้อง ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันไล่ออกยกชุดแน่
ไอ้คิวเดินแบบเป็นยังไงบ้างอะ
ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ดูสิ
เมื่อเช้าคุณอิมเขาคุยอะไรกับไอบ้างเหรอ
สงสัยจะโดนหมายหัวแล้วแหละ คุณอิมอ่ะจ้องจะจับผิดฉันอยู่เรื่อย ไอ้ช่วงนี้คุณอวบขึ้นหรือเปล่า ไอ้ช่วงนี้ไม่เห็นกินกาแฟเลยนะ ไอ้ช่วงนี้คุณไม่มีความรับผิดชอบกับบริษัทเลย
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องยุ่งวุ่นวายกับเราขนาดนี้
นะ อย่าพูดถึงเรื่องท้องเลย แฟนเฟิร์นแต่งงแต่งงาน ฉันยังไม่มีเลย ฉันก็แค่นางแบบ no name คนหนึ่ง
น่าสนใจดีเนาะ น้ำหมายถึงคิดแบบนี้แย่เนาะ
ก็แย่นะสิ น้ำ เราต้องจับกลุ่มกันไว้นะ ไม่งั้นอ่ะโดนเล่นงานยับแน่ๆ
นั่นน่ะสิ
งั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
อืม ขอโทษนะไอ้
ยาย่ากลับมาขอโทษนะน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ
นั่นลูกใครเหรอไอ้
ลูกฉันเองอะ
เธอไม่เคยบอกฉันเลยนะว่าเธอมีลูก
เนี่ยเป็นลูกสาวพี่สาวฉันที่เพิ่งเสียไปน่ะฉันเลยรับเป็นลูกบุญธรรมเอาไว้อะน้ำ
แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้
ฉันก็บอกคุณอิมแล้วนะแต่ยังไงอะ คุณอิมก็ไล่ฉันออกอยู่ดีถึงแกบอกไปอะคุณอิมก็ไม่เชื่อแกหรอกน้ำ
แล้วเธอจะเอายังไงต่อ มันต้องมีสักคนสิที่ช่วยเธอได้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าฉันตกงานไปอ่ะก็คงไม่มีเงินเลี้ยงลูกอีกสักพักสถานสงเคราะห์ก็คงมารับลูกกลับไปอ่ะ ไม่เป็นไรอะน้ำอย่างน้อยอ่ะเขาก็ไม่ไล่คนท้องออกแต่ไม่ควรมีใครต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ก็แค่ตั้งท้องแต่ไม่เป็นไรหรอกน้ำไม่ต้องคิดมากนะ มาก่อนลากันหน่อย
หยุดเลยไอ้เธอรอฉันอยู่ตรงนี้นะฉันจะจัดการเรื่องทุกอย่างเอง คุณอิมอย่าไล่ไอออกเลยนะคะ
ทำไม มีอะไร
ฉันท้องเองค่ะ
นี่คุณ ฉันไม่มีเวลามาเล่นตลกกับคุณนะ
ฉันพูดจริงค่ะ ที่ตรวจคันนั่นก็ของฉัน อย่าไล่ไอออกเลยนะคะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณนะจะเป็นคนแบบนี้ ฉันผิดหวังมากเลยนะ รู้ไหม นี่ใบลาออก เซ็นซะ
คุณบังคับฉันไม่ได้
บังคับไม่ได้ แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นใคร ถึงมาขัดคำสั่งฉัน
คุณอิมคะ อย่าไล่น้ำออกเลยนะคะ
แล้วเธอเป็นใคร ถึงกล้ามาออกคำสั่งกับฉันฮะ
ถ้าคุณอิมไล่น้ำออกก็ต้องไล่ฉันออกด้วยค่ะ
ได้คุณไอซ์ ฉันมีให้คุณหลายใบเลยล่ะ เซ็นซะสิ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ เพราะฉันเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
นี่เอกสารอะไร
ก็จดหมายลาออกไงคะของฉัน และนางแบบทุกคนในสังกัดนี้ค่ะ
ว่ายังไงนะ
ตามที่คุณอิมได้ยินเลยค่ะผู้หญิงทุกคนพร้อมใจกันลาออกพวกเราจะไม่ทนอยู่ภายใต้อำนาจการกดขี่ข่มเหงของคุณอิมอีกต่อไป
นี่พวกเธอคิดว่าพวกเธอลาออก แล้วเรื่องทุกอย่างมันจะจบง่ายๆเหรอ ถ้าฉันไม่ให้ออก ใครก็ไม่ได้ออกทั้งนั้นแหละ
แล้วการที่คุณไล่ทุกคนออกเนี่ยมันง่ายกว่าให้ฉันลาไปคลอดลูกเหรอคะ
ก็แน่นอนอยู่แล้ว พวกนางแบบอะก็มีแค่ 10% เท่านั้นแหละ ฉันก็แค่รับนายแบบเพิ่มเท่านั้นแหละ มันก็จบแล้ว
คุณอิมครับ อ๋อคุณอิมมีตาพับอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ นี่ครับ
นี่เอกสารอะไรคุณแชมป์
เอกสารลาออกของพนักงานชายทั้งหมดครับ พวกเรารู้เรื่องทั้งหมดนี้แล้ว พวกเราอยากจะช่วยพนักงานหญิงทั้งหมด
ฉันไม่อนุมัติ
อ๋อ ขอโทษนะครับ ผมคงคิดว่านี่คงเป็นสายของคุณอิมแล้วนะครับ พวกเราได้โทรแจ้งทางสำนักงานใหญ่เรียบร้อย ท่านประธานคงอยากคุยกับคุณอิมมากกว่าครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ท่านประธานคงเอาออกแค่คนเดียว นี่ครับ
ค่ะท่านประธาน ค่ะ
ไอ้ ฉันขอโทษนะ ฉันเป็นคนบอกคุณอิมเองว่าเธอท้อง คือฉันกลัว ว่าตัวเองจะเดือดร้อน เลยไม่ได้นึกถึงคนอื่นเลย ฉันคงไม่เหมาะที่จะทำงานที่นี่แล้วแหละ
ฉันก็เพิ่งมานึกได้ทีหลังนะน้ำ เมื่อตอนที่เธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะจัดการเอง เธอต้องทำเพื่อปกป้องตัวเอง แล้วก็ลูกของเธอนะน้ำ ไม่ว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง ฉันรู้แค่ว่าเธอเหมาะสมที่จะทำงานอยู่ที่นี่ แล้วลูกของเธอจะต้องภูมิใจ ที่มีแม่ที่แข็งแกร่งแบบนี้